อ้าวสวัสดีมยุรี ทำอะไรอ่ะ
วิทยุจะปิดแล้วต้องเก็บขวดขาย
ทำไมต้องปิดอ่ะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันเขาให้ประมูลก็นี่แหละก็จะเก็บขวดขายไว้ประมูลวิทยุ
เหรอ อ๋อ ทำมาตั้งแต่ปีไหนล่ะ
วิทยุหรืออะไร
25 วิทยุ
วิทยุตั้งแต่51เนาะ
51
2551เนาะตั้งแต่
51
วิทยุตั้งแต่นั่นเปิดมา
เออ เอาแล้วจะอยู่แล้วจะหยุดทำไมล่ะจะ ฮะ
ก็เขาให้ประมูลแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปประมูลล่ะจ๊ะ
เหรอ อ๋อ
เราก็ต้องหาอาชีพไว้ก็คือนี่แหละเก็บขวดขาย
เก็บขวดเอองั้น ก็เช้าเช้าก็ต้องเดินออกไปแต่เช้าสิแบก่
ใช
ไปคุยถังขยะ
ใช่คนละถังจองไว้เลย
จองเออเนาะ
จองไว้เลย
เอาเพื่อนๆรับขยะ พลาสติก
เพื่อนคนไหนไม่เอาก็เก็บไว้ให้ด้วยเด้อบอกนะคะโทรมาหน่อยจะไปเอา
เออโทรมาเดี๋ยว มยุรีจะไปเอา เป็นผอ.สถานีวิทยุ2สถานี จะตกงานเพราะ เขาจะให้ประมูล
ไม่มีเงินประมูลหรอกค่ะ
ไม่มีเงินประมูลใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ย เก็บขวด
ขวด
เริ่มเก็บขวดเนี่ยเก็บขวดขายแล้ว ดูสิ มันขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอ
มันก็ต้องขนาดนั้นอ่ะเนี่ยไม่งั้นจะเก็บไว้เหรอรกบ้านเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องอย่างนี้แหละเนี่ย
โอ้เอาแล้วงานนี้
อันนี้ก็ขายได้ต่างหากแต่มันจะได้ราคา
เออไม่เป็นไรเอาทำไป อ๋อน่าสงสารจังเลย แต่ก่อนไปไหนมาไหนก็มีคนรู้จักบอกว่า มยุรีสตอรี่เป็นเจ้าของเป็นผอ.
ตอนนี้ไม่มีใครรู้จักแล้วใช่ไหม
สถานีวิทยุ 2สถานี บางแก้วเรดิโอไดมอนด์เรดิโอ ต่อไปนี้ก็คงจะเห็นมยุรีถือกระสอบ
ตามถังขยะ
ตามถังขยะ เพราะว่าวิทยุตกงาน ไม่มีงานทำ เพราะว่า
เดี๋ยวโตนบ่เดี๋ยวโตนบ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวโตนบ่
กสทช.เขาจะ ยึด คืนไปประมูลแล้วจะขนาดนั้นแล้วเลยใจดำจังเลย
เงินจะเอาเสาลงยังไม่มีเลย
เออ
สงสัยต้องปีนขึ้น
เอาลงทีละชิ้น
เอาลงทีละท่อนสองผัวเมีย ช่วยกันละมั้งเนี่ย
เนี่ยดูสิเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูสิเนี่ย ต้องเอา ต้องเอาอะไรนะเอาสติกเกอร์
สติกเกอร์ออกก็จะได้ราคา
ออก ได้ราคา
สติกเกอร์ก็ขายได้จริงๆมันก็ฝาไม่ฝาด้วยไม่ใช่เหรอ
ฝามันต้องเอาออกด้วยเดี๋ยวต้องถามเขาดูก่อนว่าเขาเอาฝาด้วยว่าแยกฝา
เอาออกด้วย เออใช่เรา วันที่ 24นี่แหละเขาจะมาซื้อ
กิโลละเท่าไหร่นะ
อันนี้10 บาท
อ๋อเนี่ยกิโล
แต่ว่าถ้าแยกกันนี้ยังไงไม่รู้นะเราไม่รู้เหมือนกัน
ละ10 บาทอย่างไซนะ กิโลละ10 บาท แล้วมันทำไมเยอะอย่างเนี้ย
ก็ปกติเราก็ซื้อน้ำกินอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วก็นั่น
เอานึกว่าไปเก็บตามถังขยะ
ต่อไปนี่แหละ
หลังจากปิดสถานีแล้วนะ
ใช่ ไปจอง ถังขยะอยู่หน้าบ้านน่ะ จองไว้เลย ห้ามใครมาเก็บ
ไหนดูซิไปดูสถานีวิทยุสิมันยังไงมันจะโดนปิดจริงๆเหรอ ดูสิเนี่ย เพื่อนๆ อีกหน่อยก็จะเป็นตำนาน อีกหน่อยก็จะเป็นตำนานนะครับเนี่ยดูสิเนี่ย เนี่ย จะเป็นตำนานแล้วอีกต่อไปนะครับเพื่อน เพราะว่าสถานีวิทยุอีกหน่อยก็คงจะไม่มี ถูกปิด ประมูล หลังจาก ปิดแล้วก็คงจะเก็บขวดขาย เก็บขวดขายเนี่ยดูสิเนี่ยมยุรี เจ้าของสถานีวิทยุนะครับ กำลังฝึกงาน ว่าต่อไปเนี่ย ก็คงจะทำเก็บขวดเนี่ยขายนะครับดูสิเนี่ย
ต้องเอาฝาไว้เดี๋ยวหา
ฝาไว้ต่างหากใช่ไหม
ถุงใส่ฝาก่อน
เนี่ยดูสิเนี่ย โลละ12 บาทใช่ไหม
โลละ10 บาท
เอาโลละ10 บาท
เดี๋ยวหา
เนี่ยอีกลังหนึ่งอีกถุงหนึ่งอยู่ข้างนอกเนี่ย นะครับดูสิเนี่ย นะ ต่อไปต้องเปลี่ยนอาชีพทำงานเกี่ยวกับ สื่อมวลชน เป็นเจ้าของสถานีวิทยุตั้ง2 สถานี อีกหน่อยคงตกงานน่าสงสารจังเลย ดูสิเนี่ย ก้มหน้าก้มตาทำน่าสงสารจังเลย <laughs> แล้วจะไปทำอะไรอ่ะ
ก็ ทำนี้แหละ
ฮะ ทำงี้แล้วเหรอ เอาพูดถึงความรู้สึกหน่อยสิว่าถ้าสถานีถูกปิดไปแล้วจะทำยังไง
ต้อง ก็มันทำยังไงไม่ได้
อืม
เราก็ต้องหาอาชีพ
อืม
ทีนี้ไม่งั้นก็ กลับ
กลับบ้านนอก
ไปอยู่บ้านกับบ้านนอก
ไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไป ทำนา
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ
ทำ
ไปจองสะพานไว้คนละสะพาน
โอ้สะพานเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีคนทำ
ไม่มีคนทำบุญเหรอ
ผิดกฎหมายอีกต่างหากนะโดนจับอีกไม่ใช่ว่าเดี๋ยวหาไอ้เทน้ำก่อน
มันอะไรจะขนาดนั้นกับชีวิตของ คนวิทยุนะครับ กฎหมาย นี่แหละคือประเทศไทยเนาะ <laughs> เราต้องสู้อะนะ ไม่รู้จะสู้ยังไงสู้จนวินาทีสุดท้ายแล้ว ถ้าถูกปิดจริงๆอย่างที่เขาว่า
เราก็ขอภาวนาขอยื้ออีกสัก2 ปีหน่อย
ขอยื้ออีก2 ปีใช่ไหม
แบบว่า
อ้าว ความในใจ
ขอ ก็คือขอยื้อสักปี2 ปีอะไรประมาณนี้หน่อยคือเราจะได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินก็คือ ถ้าพูดถึงว่า เราไม่มีหนี้ไม่มีสินแบบเศรษฐกิจพอเพียงมันก็อยู่ได้
เอาแล้วทำวิทยุแล้วจะมีหนี้มีสินได้ไงเห็นบอกว่า
แต่ถ้า ก็มันโฆษณาไม่ได้อะใครเขาจะมาจ้างล่ะ
โฆษณาไม่ได้
คือคนเขามาจ้างเขาก็ต้องโฆษณาได้ เขาถึงจะจ้างเราเขาถึงจะขายของได้ ถ้าเขาขายของไม่ได้เขาก็ไม่มีเงินมาจ้างเรา มันก็
แล้วมาติดโควิดอีก แล้วหน่วยงานราชการเวลาเขาจะใช้งานเราแล้วทำไงได้ตังค์ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ช่วยฟรี
ช่วยฟรี อ๋อเอาเนี่ยดูสิเนี่ยมยุรี ทำงาน เนี่ยทำก็ คัดแยกขยะแล้ว โอ้น่าสงสารจังเลย โอ้ ดูสิเนี่ย แยกขยะ อ่ะปิด ให้หน่อยว่า ชีวิตของ เป็นเจ้าของสถานีวิทยุณปัจจุบันเนี่ยมันยังไง
ลำบากค่ะลำบาก
ลำบาก
ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยโหโฆษณามันเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาเคร่ง กับเราขนาดนี้มันก็ อยู่ได้นะเมื่อก่อน นะชั่วโมงหนึ่งอ่ะถ้าเขาไปจ้าง 5,000 ด้วยเพื่อนๆ
เดี๋ยวนี้ล่ะ
สมัยก่อนอันนี้
2 ชั่วโมง
1,000 ก็ไม่มี <laughs> 2 ชั่วโมงต่อ 1,000 เลย
อ้าวโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอาชีพ วิทยุ ชุมชนเช่นกันนะครับแล้วพวกเราสู้ต่อไปนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับสู้ๆสวัสดีครับ